ถ้าวันนี้เนี่ยคุณกำลังเจอปัญหานี้อยู่นะคะ ขอให้คุณตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ เคยไหมคะ ชอบเทรดสั้น พอร์ตก็โตเร็วจริง แต่สุดท้ายโดนตลาดเอาคืนไปหมดเลย วันหนึ่งเป็นเศรษฐี วันหนึ่งกลับไปเป็นยาจกอีกแล้ว นั่นแหละค่ะ หน้าตาของการเทรดสั้นแต่ไม่มีระบบ เพราะในตลาดนี้อะค่ะ คนส่วนใหญ่เขาจะโฟกัสแค่ทำยังไงให้ได้กำไรไวๆ ให้ได้เยอะๆ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดอะค่ะ ก็คือการรักษาต้นทุน หรือการป้องกันไม่ให้พอร์ตคุณแตกนั่นเอง วันนี้นะพิมจะพาทุกคนไปเข้าใจ 3 หลักคิดการบริหารความเสี่ยง ที่จะช่วยให้คุณสำเร็จในสนามจริงได้อย่างระยะยาว Boost Camp ครั้งที่ 2 3 วันที่จะเปลี่ยนชีวิตการเทรดสั้นของคุณให้ง่ายขึ้นค่ะ ด้วยกระบวนการที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับความเข้าใจในการเทรดสั้น จากสิ่งที่คุณรู้มาในเชิงทฤษฎี สู่กระบวนการคิดที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในตลาด และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้พบทั้ง 3 วันของ Boost Camp ครั้งนี้ Day 1 เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้แก่นแท้ของการเทรดสั้น ในรูปแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนสอน เพราะนี่คือกลยุทธ์ที่อาจารย์เต้ยเก็บข้อมูลจริง จากการเทรดในตลาดผ่านประสบการณ์ปั้นพอร์ตจากหลักพันสู่หลักหมื่นล้าน เพื่อให้คุณเข้าใจมากกว่าคำว่าเทคนิค แต่รู้จักวิธีคิดและการวางแผนเทรดในสนามจริง ใน Day 2 ค่ะ คุณจะได้เรียนรู้การอยู่กับตัวเอง และการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ผ่านกระบวนการ Ice Bath เครื่องมือที่จะช่วยให้คุณหยุดอยู่กับปัจจุบัน ฝึกสมาธิและสังเกตอารมณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะการเทรดสั้น สภาวะจิตใจเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันช่วยให้คุณมีสติกล้าตัดสินใจ และไม่หลุดจากแผนที่วางเอาไว้ และวันสุดท้ายค่ะ Day ที่ 3 คุณจะได้วางกรอบความคิดใหม่ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ได้เรียนรู้การสร้าง mindset ที่แข็งแรง เข้าใจธรรมชาติของการเทรดสั้นอย่างลึกซึ้ง และที่สำคัญคือปรับวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังทุกการตัดสินใจในการเข้าเทรด เพื่อให้คุณเทรดได้อย่างมั่นใจ มีวินัยและไม่หวั่นไหว แม้จะต้องเผชิญกับความผันผวนของตลาด และนอกจากนั้นใน 2 วันแรกนะคะ คุณจะได้เทรดสดไปพร้อมๆกับเรา จะได้เห็นกระบวนการตัดสินใจจากหน้างานจริง ทั้งวิธีคิด การบริหารความเสี่ยง และการจัดการอารมณ์เพื่อให้คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวิเคราะห์ตลาดจนถึงการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากการเรียนรู้ทั่วๆไป แต่คุณสามารถที่จะเรียนรู้แบบใกล้ชิดได้ที่ Boost Camp เท่านั้น เทรดสั้นปั้นกำไร ถ้าเกิดว่าคุณสนใจมาพบกันนะคะ วันที่ 28 ถึง 30 สิงหาคมนี้ ที่โรงแรม Novotel รังสิต ก่อนอื่นฟิล์มอยากจะให้ทุกคนเปลี่ยนแนวคิดอันนี้ก่อนนะคะ มือใหม่เนี่ยจะคิดแค่ว่าฉันจะทำกำไรจากตลาดนี้ได้ยังไง แต่มืออาชีพเขาจะคิดว่าเขาจะควบคุมความเสี่ยงให้เสียหายน้อยที่สุดได้ยังไง เพราะจริงๆแล้วค่ะกำไรเนี่ยไม่ใช่ผลลัพธ์จากการชนะแค่ไม้เดียว แต่เป็นผลลัพธ์ของการที่อยู่ในเกมระยะยาวได้มากพอ จนระบบของคุณเนี่ยสามารถที่จะสร้างผลลัพธ์อย่างสม่ำเสมอได้ แต่รู้ไหมคะว่าอะไรที่ทำให้เทรดเดอร์ส่วนใหญ่อะไปไม่ถึงตรงนั้น มันคือการที่พวกเขาอะคุมด้านเสียของตัวเองไม่อยู่ต่างหากกราฟหรือว่ากำไรเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ค่ะ แต่สิ่งที่คุณควบคุมได้เนี่ยคือความเสี่ยงที่คุณจะใช้ในแต่ละการเทรด และนั่นคือสิ่งที่เราจะมาโฟกัสกันในวันนี้ค่ะ โอเค ทีนี้ฟิล์มจะพาทุกคนมาเข้าใจ 3 หลักคิดการบริหารความเสี่ยงแบบง่ายๆนะคะ ข้อแรกเลยก็คือการทำ position sizing ค่ะ ก่อนที่เราจะกดเทรดในแต่ละไม้เนี่ยนะคะ เราจะต้องตอบตัวเองให้ได้อย่างชัดเจนก่อนว่า ถ้าเกิดว่าไม้นั้นแพ้เนี่ยเรายอมรับความเสี่ยงได้ที่เท่าไหร่สิ่งที่คุณควรจะกำหนดเอาไว้ให้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ก็คือความเสี่ยงต่อไม้ หรือว่าความเสี่ยงต่อการเทรด 1 ครั้งค่ะ สมมุติว่าคุณมีพอร์ต 100,000 บาทใช่ไหมคะ ความเสี่ยง 1% ของ 100,000 บาท แสดงว่าแต่ละไม้ที่คุณเทรดเนี่ยจะต้องเสี่ยงไม่เกิน 1,000 บาทค่ะ พอเรากำหนดความเสี่ยงต่อไม้ได้แล้วเนี่ยเราค่อยคำนวณย้อนกลับค่ะว่าไม้นั้นน่ะเราควรจะกดกี่ล็อต ซึ่งสูตรในการคำนวณล็อตนะคะ ฟิล์มเคยสอนไว้ละเอียดมากๆเลย อันนี้เดี๋ยวจะให้คร่าวๆไปเนาะ lot size จะเท่ากับ balance หรือว่าเงินในพอร์ต คูณเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงต่อการเทรด 1 ครั้งนะคะ หารด้วยระยะ SL ของแผนนั้นๆ และก็คูณด้วย Pip Value ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะฟิล์มอาจจะไม่ได้มาสอนแบบละเอียดนะ แต่ฟิล์มเคยสอนละเอียดมากๆเลยเรื่องของการคำนวณล็อตเนี่ยนะคะ อยู่ในคลิปคัมภีร์ปั้นพอร์ตเทรดเดอร์ค่ะ สามารถที่จะไปย้อนดูในคลิปนั้นได้เลยนะคะ และการทำ position sizing หรือว่าการคำนวณล็อตก่อนที่จะกดเทรดทุกครั้งเนี่ยค่ะ เป็นการควบคุมความเสียหายตั้งแต่ก่อนที่คุณจะกดเทรด ไม่ใช่มาคุมตอนที่มันเสียหายไปแล้วค่ะ หลักคิดที่2นะคะ นั่นก็คือวินัยในการตั้ง stop loss ค่ะ ให้เราจำไว้เสมอเลยนะคะว่าทุกๆไม้ที่เรากดเทรดต้องมี SL เสมอ จริงๆแล้วการที่เราจะวาง SL เนี่ยมันไม่ยากหรอกเนาะ แต่จุดที่มันยากเนี่ยมันคือการที่เราจะต้องทำตามแผนและการยอมรับ SL นั้นๆต่างหาก เพราะหลายๆคนเนี่ยพอถึงจุดที่จะต้อง SL จริงๆ กลับเลื่อน SL หนี กลับมีความหวังแบบลมๆแล้งๆ หวังว่าเดี๋ยวกราฟมันก็คงกลับมา หรือว่ายื้อจนพอร์ตติดลบ และสุดท้ายก็ทำให้พอร์ตของเราเนี่ยเสียหายอย่างหนัก แต่เทรดเดอร์มืออาชีพเนี่ยเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ ให้เราเปลี่ยนมุมมองไปเลยจากความหมายเดิมที่เราเคยให้ SL คือความเสียหาย SL คือความล้มเหลว SL คือความพ่ายแพ้ ให้เราให้ความหมายใหม่กับ SL ค่ะ อย่างเช่น SL เนี่ยคือเครื่องมือที่จะช่วยปกป้องพอร์ตของเรา SL คือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ SL คือส่วนหนึ่งของ win rate ของเรา อย่ากลัวการขาดทุนไม้เล็กๆค่ะ แต่จงกลัวการขาดทุนครั้งใหญ่ที่ทำให้พอร์ตเราพัง เพราะคุณไม่ยอมแพ้ในจุดที่ควรจะแพ้ หลักคิดที่ 3 ค่ะ คุณจะต้องกำหนด max daily loss หรือว่ากำหนด drawdown ให้กับตัวเอง คุณเคยกำหนดหรือเคยคิดเรื่องนี้ไว้ล่วงหน้าไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีหรือว่าไม่เคยคิดไว้ก่อนเลย วันที่แย่ของคุณนะคะ จะกลายเป็นวันที่พอร์ตของคุณเนี่ยเสียหายอย่างหนักฟิล์มแนะนำให้เรากำหนดไปเลยค่ะ max daily loss หรือว่า drawdown ของเราต่อวัน อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าวันนี้ฉันติดลบจนถึง 5% หรือติดลบจนถึง 10% ฉันจะหยุดเทรดทันที ไม่ใช่เพราะคุณกำลังแพ้ตลาดนะคะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าวันนั้นน่ะเราแพ้ให้กับอารมณ์ของตัวเอง หน้าที่ของเราเมื่อเราเจอวันแย่ๆแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่การที่รีบแก้ไข รีบแก้พอร์ต รีบทำกำไรกลับคืนมา แต่คือการที่เราต้องรีบหยุดตัวเองให้ทันค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเราหยุดเป็นยังไงเราก็ไม่เสียหายเพิ่มถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราหยุดไม่ได้เนี่ยเราอาจจะกำลังทำร้ายตัวเองแบบไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ วันนี้เนี่ยฟิล์มอาจจะไม่ได้มาให้สูตรการทำกำไรนะคะ แต่มาให้หลักคิดเพื่อป้องกันพอร์ตแตกค่ะ จำไว้นะคะ เทคนิคดีแค่ไหนก็ไร้ค่า ถ้าเกิดว่าเราควบคุมความเสี่ยงไม่ได้ นักเทรดที่อยู่รอดได้คือนักเทรดที่คุมด้านเสียของตัวเองให้อยู่ กำไรเป็นแค่ผลพลอยได้จากการบริหารความเสี่ยงที่ถูกต้อง และถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจที่จะเปลี่ยนสิ่งที่คุณได้ฟังในวันนี้ให้กลายเป็นวินัยจริงๆ ฟิล์มบอกเลยว่า Boost Camp ครั้งที่ 2 นะคะ จะเป็นพื้นที่ที่ช่วยคุณค่ะ เพราะใน Boost Camp เนี่ยคุณจะได้เรียนรู้และเข้าใจแก่นของการเทรดสั้น ไม่ใช่แค่จังหวะเข้าออก แต่คือระบบคิดและวิธีบริหารความเสี่ยงในสนามจริง ที่สำคัญเนี่ยคุณจะได้เทรดสดจริงๆ ในตลาดจริง พร้อมได้เรียนรู้ว่าในจังหวะที่ตลาดวิ่ง อารมณ์และสภาวะจิตใจของคุณกำลังควบคุมการตัดสินใจของคุณอยู่หรือเปล่า เราจะช่วยให้คุณรู้ทันตัวเองขณะเทรด ฝึกควบคุมใจขณะวางแผน เปลี่ยนจากการกดตามอารมณ์มาเป็นกดเทรดตามระบบ ไม่ใช่แค่เรียนแค่ฟัง แต่เป็นการฝึกจริง วิเคราะห์จริง และแก้ไขจุดพลาดแบบใกล้ชิด 28-30 สิงหาคมนี้ที่ Novotel Future Park รังสิต Boost Camp ครั้งที่ 2 และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเอาไว้นะคะ แล้วอยากรู้อยากเรียนเรื่องไหนอีก อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปค่ะ Boost Camp ครั้งที่ 2 3 วันที่จะเปลี่ยนชีวิตการเทรดสั้นของคุณให้ง่ายขึ้นค่ะ ด้วยกระบวนการที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับความเข้าใจในการเทรดสั้น จากสิ่งที่คุณรู้มาในเชิงทฤษฎี สู่กระบวนการคิดที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในตลาด และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้พบทั้ง 3 วันของ Boost Camp ครั้งนี้ Day 1 เริ่มต้นด้วยการเรียนรู้แก่นแท้ของการเทรดสั้น ในรูปแบบที่ไม่เคยมีที่ไหนสอน เพราะนี่คือกลยุทธ์ที่อาจารย์เต้ยเก็บข้อมูลจริง จากการเทรดในตลาดผ่านประสบการณ์ปั้นพอร์ตจากหลักพันสู่หลักหมื่นล้าน เพื่อให้คุณเข้าใจมากกว่าคำว่าเทคนิค แต่รู้จักวิธีคิดและการวางแผนเทรดในสนามจริง ใน Day 2 ค่ะ คุณจะได้เรียนรู้การอยู่กับตัวเอง และการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ผ่านกระบวนการ Ice Bath เครื่องมือที่จะช่วยให้คุณหยุดอยู่กับปัจจุบัน ฝึกสมาธิและสังเกตอารมณ์ของตัวเอง โดยเฉพาะการเทรดสั้น สภาวะจิตใจเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันช่วยให้คุณมีสติกล้าตัดสินใจ และไม่หลุดจากแผนที่วางเอาไว้ และวันสุดท้ายค่ะ Day ที่ 3 คุณจะได้วางกรอบความคิดใหม่ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ ได้เรียนรู้การสร้าง mindset ที่แข็งแรง เข้าใจธรรมชาติของการเทรดสั้นอย่างลึกซึ้ง และที่สำคัญคือปรับวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังทุกการตัดสินใจในการเข้าเทรด เพื่อให้คุณเทรดได้อย่างมั่นใจ มีวินัยและไม่หวั่นไหว แม้จะต้องเผชิญกับความผันผวนของตลาด และนอกจากนั้นใน 2 วันแรกนะคะ คุณจะได้เทรดสดไปพร้อมๆกับเรา จะได้เห็นกระบวนการตัดสินใจจากหน้างานจริง ทั้งวิธีคิด การบริหารความเสี่ยง และการจัดการอารมณ์เพื่อให้คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวิเคราะห์ตลาดจนถึงการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากการเรียนรู้ทั่วๆไป แต่คุณสามารถที่จะเรียนรู้แบบใกล้ชิดได้ที่ Boost Camp เท่านั้น เทรดสั้นปั้นกำไร ถ้าเกิดว่าคุณสนใจมาพบกันนะคะ วันที่ 28 ถึง 30 สิงหาคมนี้ ที่โรงแรม Novotel รังสิต